นี่ไฟตกไปแล้ว
น้ำขึ้นเร็วมากเลย แป๊บเดียวขึ้นมานี่แล้วอะ่ะ เมื่อกี้นี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยค่ะ น้ำโขง
ลูกขอ
เยอะมากเลย ดูซิลูกดูซิดูซิมันกลัวมันตกน้ำเห็นปะคะนะแม่น้ำเริ่มไหลเข้ามาแล้วค่ะ เริ่มไหลเข้ามาแล้วค่ะ เริ่มไหลเข้ามา เร็วมาก
โอ้ยเด็กขึ้นมาฮอดพี่ลานไหลเข้าละไหล
เมื่อกี้นี่ยังว่าเข่าอยู่เนาะ
เมื่อกี้ลังเข้าอยู่
เมื่อกี้นี่ยังไม่เข้ามาเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มเข้ามาเยอะแล้ว
ไม่ไป
นะคะ นี่น้ำโขง
ต้องขอหน่อย
มาเดี๋ยวแม่ขอดูหน่อยน้องพิมพ์อย่าไปใกล้นะลูกนะกลัวนะคะ เดี๋ยวพี่คนนั้นเขาเอานะ
อย่าหนี
นี่คือบ้านเรา บ้านขินดุงนะคะ น้ำขึ้นมากเลยในวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่21 สิงหาคม 2559ค่ะ
ได้ดวง ได้ดวง ได้ดวง
กำลังไหลเข้ามาเลยค่ะ
โอ้ขอหน่อย
อันนี้ ไอ้กี้พิมพ์ ดูสิ
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
พิมพ์เข้ามาดูน้ำท่วม